อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับไม่ถูกกับน้ำเพราะฉะนั้นเราอาจจะ ใช้ผ้าแห้งเช็ดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวครูจะทำความสะอาด ไปดูกันครับ ครับครูก็จะทำการปัดนะครับฝุ่นครูอาจจะใช้แปรงสีฟันเก่าที่ไม่ใช้แล้วนะครับเราก็ยังไม่ทิ้งนะครับใช้ปัด ปิดนะครับโอ้โหเต็มเลยนะต้องแห้งๆนะครับ ปัดออก ทำความสะอาดนะครับไม่เปลืองมอเตอร์ อาจจะใช้ผ้าคีริ้ว นะครับเช็ดทำความสะอาดง่ายๆ ในซอกที่เราเข้าไม่ได้ก็ใช้แปรงนะครับยังเห็นขี้ฝุ่นหยากไย่อยู่ ทำความสะอาดเครื่องยนต์ ส่วนนี้จะสำคัญที่สุดของพัดลมเลยนะครับ เครื่องใหญ่ๆมี ชุดมอเตอร์แค่เท่านี้ครับ อันนี้ก็คือส่วนที่ควบคุมนะครับให้สายไปมา ก็เช็ดครับ นะครับพยายามใช้ผ้าแห้งนะครับ เพราะว่าส่วนนี้มันอาจจะ โดนความชื้นหรือน้ำอาจจะ เกิดการช็อตนะครับหรือว่านำพาสนิมมาได้ ทำความสะอาด แต่ส่วนพวกที่เป็น ไฟเบอร์ที่คุม นะครับของพลาสติกพวกนี้อาจจะผ้ามันหมาดเช็ดได้ครับ เรียบร้อยนะครับสะอาดขึ้นเยอะเลยขี้ฝุ่น ที่เกาะออกมาแล้ว นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตัวที่หนึ่ง นะเดี๋ยวเราจะไป ต่อไปเราก็อันนี้ทำการความสะอาดฝุ่นเสร็จแล้วนะครับ นะพวกนี้ก็เช็ดทำความสะอาดให้หมดเลยข้างในนะครับ โอเค นะครับอันนี้เอาน้ำล้างได้นะครับแต่ต้องก่อนประกอบต้องให้แห้งจริงๆนะครับผึ่งลมหรือแดดให้แห้งต่อไปทำการล้าง ตะแกรง ใบพัดฝาครอบตะแกรงนะครับไปครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับ เช็ดทำความสะอาด ใช้แปรงก็ได้นะครับ เช็ดแล้วก็ ตะแกรงหน้า เช็ดฝุ่นออกให้หมดเลยนะครับ เราล้างเดือนละ1 ครั้ง ตะแกรงหลัง ฉีดน้ำออก เรียบร้อย ตรงนี้ก่อนที่เราจะประกอบเข้านะครับเราต้องเช็ดให้แห้ง การปิดน้ำเลยครับพรมน้ำ ล้าง ที่ฝุ่นออกนะครับนะครับจะใช้ผ้า ครับหลังจากที่เรา ถอดนะครับส่วนต่างๆองค์ประกอบต่างๆของพัดลมตั้งโต๊ะนะครับออกไปล้างทำความสะอาดเช็ดฝุ่นนะครับเช็ดคราบน้ำมันต่างๆนะครับแล้วก็เราผึ่งให้แห้งนะครับตะแกรงใบพัดแห้งแล้ว ตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนของการประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับเมื่อรู้จักแกะก็ต้องประกอบเข้าให้เหมือนเดิมเป็นนะครับโดยใช้อุปกรณ์เครื่องมืองานช่างเหมือนเดิมครับตัวเดียวคืออะไรครับไขควงนะครับ โอเคครับลำดับที่1นะเราก็เอาชุดฝาครอบนะครับมอเตอร์เข้าเหมือนเดิมครับ ค่อยๆเข้านะครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ตรงนี้ ปึ๊บอย่าลืมนะครับเราเคยล็อกข้างหลัง นะครับก็ ต้องใช้ นะครับ น็อต ใส่เข้าเหมือนเดิมครับ หมุนเข้าครับ หมุนเข้าหมุนขวา ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ครอบหน้าครับ นี่ครับวางให้เข้าในตำแหน่งเดิมนะครับเล็งจุดดูประกอบบิดให้เข้ากัน ให้สลับมันเข้ากันปึ๊บนะครับก็จะล็อกอยู่ แล้วก็ ใส่ครับ น็อต ใส่น็อตอย่างนี้นะครับ แล้วก็เล็งให้เข้าตรง ช่องของมันนะครับแล้วก็หมุนเข้า เข้าเหมือนเดิมนะครับไม่ยากนะครับง่ายๆงานช่างที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับถือว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เราเกิดทักษะการใช้เครื่องมือนะครับแล้วก็ ไม่ต้องมาเสียเวลาจ้างช่าง นะครับบางอย่างเราทำเองได้ ประหยัด นะครับประหยัด เงินนะครับประหยัดไม่สิ้นเปลืองแล้วก็ บำรุงยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์เครื่องมือ นะครับที่ใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของเราได้ นะครับไม่ต้องไปซื้อใหม่ตลอดนะพังนิดเดียวเราก็ซื้อใหม่นะครับไม่ได้เลยนะครับอันนี้เราทำเองได้ในวิชา งานบ้านวิชางานช่างนะครับ อันนี้ครูวุฒิจะ พามาทำอะไรง่ายๆใกล้ตัวเรานะครับแล้วเราก็มีทุกบ้านนะครับเช่นพัดลม หมุนเข้าทั้ง4มุม หมุนเข้าให้ครบทั้ง4มุมเลยนะครับ step ที่2นะครับ ตะแกรงหลังครับตะแกรงครอบใบพัดด้านหลังนะครับเราก็ต้องดูช่อง นะครับว่ามีรูเข้าสลักพอดีไหมหรือว่าสังเกตง่ายๆคือพัดลมแต่ละชนิดจะมีตัวหิ้วครับ ที่จับนะหูหิ้วตรงนี้ข้างนะแล้วก็มันต้องอยู่ข้างบน แล้วก็วางให้อยู่ใน ข้างบนพอดี ก็จับอย่างนี้ไว้ นี่ครับเข้าสลัก ปึ๊บทีนี้ ก็ นี่ครับตัวเกลียวล็อกฝาครอบหลังนะครับ เกลียวล็อกตะแกรงครอบหลัง หมุนเข้าครับ เมื่อกี้ก็ หมุนเข้าก็หมุนขวานะครับ เมื่อกี้เราหมุนออกหมุนซ้าย หมุนขวาคือตามเข็มนาฬิกา เรียบร้อยครับ เก็บที่ต่อไป การ ใบพัดครับ นะใบพัดเราต้องดูนะครับว่าเรากดให้สุดไหม นะครับตรงแกนหมุนของมันเนี่ยจะมีตัวสลักนี่ครับเป็นเดือยเล็กๆเนี่ยนะครับ เราลองดูตรงนี้นะครับ แกนหมุนจะมีเดือยตรงนี้ครับ สองข้างเนี่ยเพื่อล็อกให้เป็นจุดหมุน นะครับ ของเราก็วางให้มันเข้ากันแล้วก็กดให้เข้ากันพอดีนะครับ ดูนะครับ ผมก็จะเล็งดูว่า มันจะวางให้เข้า ปึ๊บ เข้าสุดแล้วนะครับลองเช็คหมุน ครับใส่เข้าไปสุดแล้วก็ใส่ตัวล็อกใบพัดครับ หมุนเข้าเหมือนเดิมครับ หมุนเข้าตัวล็อกใบพัดนี่หมุนเข้าทางซ้ายนะครับ มันจะกลับกันกับตะแกรงหลัง สุดท้ายครับผม ก็ ฝาครอบหน้าครับ นะถ้าเราไม่มีฝาครอบหน้าเนี่ยอันตรายคือหนึ่งคือ นิ้วมือเด็กนะครับ ก็ใส่เข้าไป ครับเรียบร้อยครับ เราก็มาทดสอบนะครับว่าพัดลมเราเย็นสบายไหม ครับ แล้วก็ทำความสะอาดเสร็จเครื่องนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นการทดสอบนะครับว่าเราล้างแล้วเนี่ย จะรู้สึกเย็นสบายไหมนะครับว่าเรายังจะหมุนเร็วอยู่ไหมครับ คือขั้นตอนของการ เสียบปลั๊กนะครับ นะ อันนี้เขาเรียกว่าเต้าเสียบนะครับหรือปลั๊กตัวผู้ก็เสียบเข้าไปครับต้องระวังหน่อยนะครับคือจับให้ถูกนะครับนะอย่าไปจับตรงนี้นะครับไฟจะช็อต นะ จับนะครับ จับให้ปลอดภัยนะครับเสียบเข้าไป ปึ๊บคุณเสียบปลั๊กแล้วนะครับลองกดดูนะครับ โอ้โหทรายนะครับเย็นสบายเกียร์2ดูสิโอ้โหแรงขึ้นนะครับ เกียร์3 ล็อกไม่ให้สาย เรียบร้อยครับง่ายๆครับ กระบวนการ ซ่อมบำรุงนะครับบำรุงดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราด้วยเครื่องมือง่ายๆครับไขควง นะครับผ้าคีริ้วเช็ดทำความสะอาด แกะประกอบ ทดสอบในสิ่งที่เราทำ เย็นสบายครับพัดลมเรายืดอายุการใช้งานไม่พังเร็ว จบแล้วครับงานช่างกับครูวุฒิง่ายๆครับ